สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เต๋าค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุ้ย สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เต๋าและน้องนุ้ยมีสองแบรนด์มาแนะนำนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย แล้วก็
ใช่
หาค่อนข้างยากกับเอ่อรถรุ่นนี้นะคะ
เนาะ ใช่ค่ะ
คันแรกเลยเนาะน้องนุ้ยเป็น Mitsubishi Lancer นะคะ EX สองจุดศูนย์ จี ที ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
คันนี้ราคาที่จัดโปรโมชั่นก็คือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเอ็ด จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย บาท เจ็ดสิบสอง เดือน
เท่านั้น
อ่า นะคะ
ง่ายๆนะคะ
แล้วก็ออปชั่นของเขานะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าเขาจะมาด้วยชุดแต่งของเขาหนึ่งคือสเกิร์ตรอบคันเลย
นี่ค่ะเห็นไหม
ตัวนี้ คือแต่งมาแบบรุ่นจีที
ใช่ค่ะ
คือเขาจะแต่งมาจากศูนย์เลยนะคะ
อืม
มีไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight นะคะ คือติดรถมาจากศูนย์ป้ายแดงเลย ออกห้างเลย standard
ค่ะ
นะ สีนี้สีดำ สีดำเขาจะเป็นแบบดำสนิท ดำ
ใช่
ดำวาว
ดำเลยเงาวาววับเลยนะ
อ่า ค่ะ อันนี้ออปชั่นถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ กระจก
ค่ะ
ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็นี่คือแต่งโครเมียมมาหมดรอบคันเลยนะคะ
อืม
นี่นะคะ มือเปิดก็โครเมียม ข้างหลังจะเป็นไฟรมดำนี่นะคะ
นี
เห็นไหม่คะ อันนี้คือสเปคเขาเลย เดิมๆสเปคเขาเลย ไฟจะเป็นไฟสี่ดวงนะคะ เป็นไฟแยกนะ ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสนอตัวนี้นะคะ คือสปอยเลอร์
อืม
นี่คือติดออกออกมาจากศูนย์เลย สปอยเลอร์คือเครื่อง
ค่ะ
สองจุดศูนย์ เนี่ย สปอยเลอร์เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
บางคนอยากจะเอาไปแต่งก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้ว
อะฮะ
นะแล้วนี่มีเซ็นเซอร์ถอย ออปชั่นถือว่าครบเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Lancer อี
ค่ะ
เอ็กซ์ เครื่อง สองจุดศูนย์ จี ที คันนี้ มีกล้องหลังด้วยน้องนุ้ยกัน
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าเขาใหญ่กว้างขนาดไหนเนาะพี่เต๋าเนาะ ข้างในเป็นเบาะหนังด้วยใช่ไหมคะพี่เต๋า
ใช่ค่ะ
นี่
คันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ไมเวท ภายในจะเป็นสีดำนะคะรุ่น
ใช่ค่ะ
จีที คือภายในจะเป็นสีดำ มี multifunction นะคะ
ค่ะ
อ่า นี่ออปชั่นของเขา แล้วก็มีชุดแต่งนี่เห็นไหม ชุดแต่ง คือมันจะเป็นชุดแต่งที่ออกจากศูนย์เลยน้องนุ้ย เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นี่นะคะ เกียร์เขาจะไม่เหมือนใคร แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้องนุ้ยตัวนี้รองรับ อี ยี่สิบ ได้
โอ้โหสุดยอดแล้วค่ะพี่เต๋า
นะ น้ำมันนะตอนนี้
น้ำมันก็ถูกด้วยนะตอนนี้นะอืมมา
ตอน ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคันต่อไปนะคะ
มาเดี๋ยวเรานำเสนอคันนี้นะคะสำหรับสายโตโยต้าเนาะ
อืม
สำหรับลูกค้าสายโตโยต้านะคะ เราวันนี้แนะนำตัว Corolla Altis นะคะ Altis ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัว G เนาะปี
ค่ะ
สองพันสิบ ราคาแค่ สามแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อย นะคะโดยประมาณเนาะ
ใช่แล้วนะคะ
หกพันสี่ร้อย ค่ะพี่เต๋าเงินเดือนประมาณเท่าไหร่คะพี่เต๋านิดนึงก็
ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ก็เป็นเจ้าของ Toyota Altis คันนี้ได้แล้วนะคะ
อ่า ได้เลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถซื้อคันนี้ได้เลยซื้อคนเดียวค่ะ ไม่ต้องใช้คนค้ำก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวนุ้ยนำเสนอนิดนึง ตัวนี้จะบอกว่า Altis คันนี้นะคะ มันจะมีชุดแต่งของมันรอบคันอยู่แล้วเนาะจะบอกว่าไฟเป็นไฟ minor change แล้วทั้งไฟหน้าและไฟท้ายนะคะ คันนี้ชุดแต่งรอบคันเนาะมี
มีสเกิร์ตนะคะ
ดูนะคะมีสเกิร์ตรอบคันเลย คันนี้บอกเลยไม่มีการติดแก๊สมาก่อนนะ
น้อยมากเลยเนาะที่เราจะเจอ Toyota Altis ไม่เคยติด่แก๊ส
ใช ถูกต้อง
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นยังไม่เคยเป็นแท็กซี่นะคะ
ใช่ค่ะ
รถคันนี้รถเดิมๆนะคะเดิมๆจากศูนย์เลยไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อน
อืม ใช่
นะคะ
ไม่หกหมื่นโล รถมือเดียวได้รถบ้านด้วยนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพไม่โทรม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รอบๆว่าเป็นยังไงนะ สภาพไม่โทรมแม็กโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างนี่เห็นไหมเป็นเครื่องดูดูโอ วี วี ที ไอ เห็นไหมคะตัวนี้
อ่านะคะ เครื่องดูโอก็คือเครื่องประหยัดน้ำมัน
แน่ ใช่จะประหยัดน้ำมันค่ะพี่เต๋าเขาจะมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังคือสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะคันนี้เนาะบอกเลยว่าคันนี้นะ มีทั้งสเกิร์ตมีแม็กทุกอย่างครบหมดแล้วสปอยเลอร์ท้ายสปอยเลอร์หลังมีหมดนะคะ บอกเลยสีเสอมันเนี่ย เราเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่า
เนาะสีสวยจริงๆ
สีนี้ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน สีเขียวหยก
ใช่ใช่
สีเขียวหยกเนาะ
ค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟ minor change แล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ
Minor Change ของ Toyota Corolla Altis ก็จะเป็นไฟสีชมพูนะคะ
นะคะ เป็นไฟสีชมพู มีเซ็นเซอร์ท้าย เซ็นเซอร์ถอยนะคะสองจุดเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน
ดูจาก ข้างนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวพามาดูภายในกัน
นะคะ บอกเลยคันนี้มันก็พิเศษอีกอย่างก็คือข้างในเนี่ยจะเป็นลายไม้นะคะ บอกเลยคันนี้เป็นลายไม้นะ แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวให้ดูพวกคอนโซลก่อน ข้างในจะเป็นเหมือน two-tone นะคะพี่เต๋าสองสี
ภายในเขาเป็นสีเบจ
ภายในสีเบจ two-tone เลยนะคะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ เบาะหนังหุ้มแท้จากโรงงานเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เต่ากับน้องนุ้ยและทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
จ้า
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ